สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เอมีเทคนิคดีๆอีกหนึ่งเทคนิคมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือนะฮะ เทคนิคการตีชะโดจิบด้วยเหยื่อผิวน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อใบพัดนะครับ ตัวนี้เป็นสแลตเตอร์นะครับที่เอชอบใช้ประจำนะครับ หรือว่าจะเป็น ในส่วนของกบกระโดดนะครับ หรือกบทราย นะครับ ก็เลือกตามแต่ที่เพื่อนๆมีในกล่องที่เพื่อนๆชอบละกันเนาะต้องบอกก่อนว่าการตีชะโดจิบนะครับ เหยื่อที่ใช้เนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อผิวน้ำทั้งหลายนะครับ พวกกบกระโดดกบทราย กบใบพัด หรือว่าสแลตเตอร์ที่เอชอบใช้นะครับ หรือจะเป็นลักษณะของเหยื่อดำไม่ว่าจะเป็นเหยื่อดำตื้น เหยื่อดำลึกนะครับ ก็แล้วแต่สภาพหมาย แล้วแต่ ลักษณะต่างๆของการจิบขึ้นจิบน้ำด้วยนะครับ วันนี้นะฮะที่เอจะมาพูดถึงเนี่ยจะเป็นการ ใช้เหยื่อผิวน้ำ ในการตีจิบ ปลาชะโดนะครับ เพราะลักษณะหมายบางลักษณะที่เดี๋ยวที่เอจะเอามาลงให้ดูเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของ ปลาสาหร่าย จะมีสาหร่ายขึ้น โดยรอบนะครับประปรายแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีปลาชะโดขึ้นจิบน้ำอยู่แถวแถวดงสาหร่าย ประเภทนี้ที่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 จะบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเหยื่อที่จะใช้เนี่ย ก็ควรที่จะเป็นเหยื่อผิวน้ำเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นเหยื่อดำตื้นหรือเหยื่อดำลึกเนี่ยไม่สามารถเอาลงได้ เพราะว่ามันจะติดสาหร่ายนั่นเองนะครับ ข้อดี ข้อดีของการใช้เหยื่อผิวน้ำตีชะโดจิบนะครับ ก็คือ ลักษณะของหมาย ที่พูดถึงเนี่ยเวลาปลาชะโดมันขึ้นจิบน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงช้า ต้องบอกค่อนข้างที่จะลงช้า เนื่องจากข้างล่างมันเป็นดงสาหร่ายดงป่าสาหร่าย เพราะฉะนั้นเวลาเขาชะโดเขาขึ้นจิบอากาศปุ๊บเวลาจะลงเนี่ยมันจะลงช้ากว่าปกติ ลงช้ากว่าน้ำโล่งๆนะครับ ต้องบอกว่าโดยโดยส่วนใหญ่นะ เพราะว่าบางทีน้ำโล่งๆมันลงปุ๊บมันมันขึ้นจิบปุ๊บมันก็ลงเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่า ก่อนที่เราจะตีชะโดจิบด้วยเหยื่อผิวน้ำเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราก็ต้องดูให้เป็นก่อนถูกต้องไหมครับว่าปลาชะโดมันขึ้นจิบมันเอาหัวไปทางไหน มันเอาหางไปทางไหน เพื่อที่เราจะตีเหยื่อดักหน้ามันถูกนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดละนะฮะ คราวนี้เรามาดูแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาปลาชะโดมันขึ้นจิบเนี่ย น้ำหางไปทางไหน นะครับ น้ำหางอยู่ทางไหน ส่วนใหญ่แล้ว มันจะหันหัวไปฝั่งตรงข้าม อ่า นึกออกไหม หัวอยู่ทางนึง หางอยู่ทางนึงอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือน้ำหางมันอยู่ทางไหน นะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลย ลอง ลองดูจากในคลิปตามแล้วกันนะครับ จากในคลิปเนี่ย ปลาชะโดมันจะ หันหัวไปทางซ้ายมือ มันจะหันหัวไปทางซ้ายมือ ถามว่าสังเกตยังไง ลองสังเกตดูน้ำหางนะครับ น้ำหางภาย ภายน้ำที่หางมันบกเนี่ย มันจะอยู่ทางด้านขวามือ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นแรงกระเพื่อมที่ใหญ่กว่า นะครับ เราก็จะตีเหยื่อไปทางซ้ายมือ เพื่อที่จะดักหน้ามันนะครับ โอแค่นี้เองนะครับ โอกาสโดนกัดก็จะมีสูงขึ้นละ แล้วถามว่า เหยื่อจุดที่ตกเหยื่อจุดที่เหยื่อตกเนี่ย ควรจะ อยู่ประมาณไหน ส่วนใหญ่แล้วในส่วนของ เอ เนี่ย เอ จะตีเหยื่อให้เลย ให้เลยวงไปประมาณสักเมตรหนึ่งในส่วนของผิวน้ำนะครับ ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาเหยื่อตกน้ำปุ๊บ บางทีมันไม่ได้ทำงานเลย มันจะต้องมีระยะ กว่าเหยื่อ อย่าง อย่างในส่วนของใบพัดกว่าใบพัดจะเริ่มหมุนเนี่ย มันก็ต้องปลากินระยะไป ต้องมีเกือบครึ่งเมตรแล้วอะ ในส่วนของทั่วไปนะ เกือบครึ่งเมตรละ กว่าใบพัดมันจะเริ่มหมุนนะครับ ก็คือกะจังหวะให้พอเหยื่อเริ่มทำเราก็ต้องคือเผื่อระยะให้เหยื่อมาเริ่มทำงานนิดนึง นะครับ แล้วพอ พอเหยื่อเริ่มทำงานเสร็จปุ๊บ มันมาถึงระยะที่เราตีเผื่อไว้เนี่ย ก็จะมาจ๊ะเอ๋กับ หัว ทางด้านหัวของปลาชะโดพอดี นั่นเองนะฮะ แค่นี้ แค่นี้โอกาสที่ เหยื่อจะถูกจะโดนกัดเนี่ย ก็จะมีสูงขึ้นละ นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากเลย ลองฝึกกันดูนะครับ แต่อีก อีก อีกอันนึงนะครับ ที่สำคัญก็คือ เวลาปลาชะโดจิบเนี่ย เรา ไม่สามารถรู้ได้ ก่อนล่วงหน้านะครับ ว่ามันจะจิบหันหัวไปทางไหน หรือมันจะจิบใกล้เราหรือจิบไกลเรา บางทีถ้าจิบไกลบางทีถ้าเหยื่อ ที่มีน้ำหนักเบา นะครับ ต้องบอกว่าถ้าเหยื่อที่มีน้ำหนักเบาเนี่ย แล้วเราตีไปไม่ถึงปุ๊บ โอกาสได้ตัวก็ไม่มีทางอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักเหยื่อในการใช้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ถ้าเหยื่อที่มีน้ำหนักดีเนี่ย ตีได้ไกลเนี่ย มันก็ง่ายนิดนึงเวลาเราส่งเหยื่อไปณจุดต่างๆที่เราต้องการ นะครับ ก็วันนี้นะครับ เทคนิคตัวนี้ เอก็จะขอพูดสั้นๆประมาณประมาณนี้ละกันเนาะ แต่ว่าลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า ตรงเนี้ยถูกใจละ ถูกใจมากเลยที่วันนี้เอมาคุยเรื่องเนี้ย ยังไงก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะฮะ ในส่วนของช่อง YouTube ของ เอ นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ จะมีวิธีสอนอยู่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ